สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราในรอบหลายปี ก็กำลังจะเดินทางไปหนองคายนะครับ เพื่อจะไปสปป.ลาว ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อนะครับ นี่เพื่อนร่วมทริปของเรามีทั้งหมดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองคน เจ้าหน้าที่บอกว่าอะไรนะ เดินลงไป
ประตูสี่
ประตูสี่
เลี้ยวไหน
เลี้ยว
ซ้าย
ซ้ายหรือขวาวะ
เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
ไม่รู้แต่ว่า
B ใช่ไหม
อืม
โอเค เฮ้ย นี่ไง บอร์ด นี่ไง เราเจอแล้วของเรา ล่างสุดหนองคาย สองทุ่มยี่สิบห้า
ต้องไป
มันออกเก็บเงินนะป้ายขาวๆนะ
สุดทางเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงโซน B แล้ว ก็ขึ้นรถสองทุ่มยี่สิบห้า เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอะไรกินก่อน
หิว
ในสถานีก็มีร้านอาหารเพียบ ก็เลือกกินได้เลยนะ ตอนนี้ก็สองทุ่มห้านาทีนะครับ ก็เจ้าหน้าที่เรียกขึ้นรถ ขบวนที่ยี่สิบห้าชานชาลาที่สองนะครับ ปลายทางหนองคายครับ เราไปดูกันว่าบนรถไฟมีอะไรบ้าง เรียบร้อยผ่านแล้วครับ นี้เราต้องไปชานชาลาที่สอง ชานชาลาสองใช่ไหมครับ
อ่าขึ้นไปเลยขึ้นแล้วเจอรถเลย
ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว กำลังจะขึ้นไปชานชาลาที่สอง เข้ามาแล้ว เรานั่งที่ สิบเอ็ดกับสิบสอง ของเราที่นั่งสิบเอ็ดและสิบสองอ่าเจอแล้วสิบเอ็ด สิบสองอยู่ข้างบนนะ ตอนนี้ก็เป็นที่นั่งอยู่ ไง สบายไหม เหนื่อยยัง ที่นั่งแต่ละที่นะ ก็จะมีปลั๊กไฟมีแสงสว่างนะ นี่ นี่ลี
Destination. Bon,
โอเค
destination, bon.
เดี๋ยวออกรถไฟออกสักพักหนึ่งเราไปหาตู้เสบียงกันว่ามีอะไรกินบ้าง
Terminus, tout le monde.
ก็สองทุ่มยี่สิบห้านาทีรถไฟออกตรงเวลามาก ไปแล้ว นี่นะเจ้าหน้าที่ก็จะมาปูที่นอนให้นะ กดถ่ายช้าไปหน่อย โอ้ไวมาก นี่เตียงเราก็เรียบร้อยปูเสร็จเรียบร้อยเป็นไงบ้าง สบาย
สบาย
พร้อมนอน
พร้อมนอนค่ะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตู้เสบียงกันว่าเป็นไงบ้าง เราอยู่ตู้ที่สองเราจะไปตู้ที่เจ็ดนะไกลมาก เสบียงเจ็ดใช่ไหมครับ
เรียงเจ็ดมันเต็มโต๊ะเต็มน้องสั่งทานมันทานไม่ได้อะ
อ๋อ เดี๋ยวเดินไปดูเฉยๆนะข้างใน
ได้ตามใจจ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ เออนี่นะเราเจอละตู้เสบียงตู้ที่เจ็ด เต็มจริงคนเยอะมากเลย เรามาซื้อน้ำเปล่ากัน ไม่รู้จะซื้ออะไรโต๊ะเต็ม โทษนะครับเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง เท่าไหร่ครับ ห้าบาทครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวต่อไปเราแวะไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำมันเป็นไงบ้าง อ่านี่นะห้องน้ำเดี๋ยวมาดูกัน อ่านี่ห้องน้ำผู้ชายนะ ก็ค่อนข้างแบบแคบเลย พอดีตัวเลย อ่าปิดล็อกปุ๊บก็จะมีไฟติด ค่อนข้างพอดีตัวมาก อันนี้เป็นห้องสุขาชาย จะมีห้องสุขาหญิงห้องสุขาชายห้องสุขาหญิงก็จะมีสองห้องนะ ห้องสุขาชายแล้วก็อันนี้อ่างล้างหน้า เมื่อกี้ไปมาแล้วเต็ม ไม่มีที่นั่งเลย มีประมาณสิบโต๊ะเต็มหมดทุกโต๊ะเลย
อดกิน นอนค่ะ
นี่ดูสเต็ปการขึ้นชั้นสองของคุณหญิงเขา ฟับฟับฟับเป็นไงบ้างข้างบน สบายไหม
ไม่ได้ด่า
ขบวนสบายไหม
มันไม่ได้ด่า
เอ้ากวนตี แบบนี้แหละฝันดีบาย
เอออันนี้ของคุณ
นี่แล้วเราก็พร้อมนอน มีไฟมีไฟ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าที่หนองคายครับ เวลาหกโมงสามสิบนาที ตอนนี้เราถึงสถานีหนองคายแล้วนะครับ ไปไหนต่อ เราไปไหนต่อก่อน เราก็เช่าอันนี้ไปด่านเลยเนาะ เดี๋ยวไปคุยราคาก่อน เดี๋ยวเราจะข้ามไปด่านกันก่อน เราก็ได้รถแล้วนะ คนละสี่สิบบาท รถไปหน้าด่าน ตอนนี้เราก็ถึงด่านพรมแดนหนองคายแล้ว ถึงด่าน หนองคายแล้วเดี๋ยวจะข้าม ไป เวียงจันทร์ เดี๋ยวเราเข้าไปทำเรื่องกันข้างในก่อนนะ ตอนนี้เรากำลังมาซื้อตั๋วเพื่อนั่งรถข้ามสะพาน มิตรภาพไทยลาว แห่งที่หนึ่งนะ คนละสามสิบห้าบาท ตอนนี้ก็ ผ่านด่านเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะแลกเงิน นี่ ไหนโชว์เงินล้านสิ นี่เรามีเงินล้านแล้ว
ล้านเก้า
ตอนนี้เราก็ได้รถไปโรงแรมแล้วนะ คนละแปดสิบบาท นี่รถเรา และนี่ครับถึงแล้วโรงแรมของเรา สบายดีครับ เอ้ยเช็คอินได้เลยไหม
ยังค่ะ
ยังเนาะ
รอก่อน
เอ่องั้นผมฝากกระเป๋าไว้ก่อนเลย
พาสปอร์ตคุณจองเลยค่ะชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าณัฐวุฒิ ถือให้หน่อย ตอนนี้เราก็ เอาของเก็บที่โรงแรมเสร็จเรียบร้อย ก็จะออกไปหาอะไรกิน ยังเช็คอินไม่ได้ยังไม่ถึงเวลานะ
เขาให้เข้าเที่ยง
เขาให้ไปเช็คเที่ยงใช่ปะ
ใช่
อืมตอนนี้เราก็ออกมาหาอะไรกินก่อน โรงแรมก็มีทุกอย่างบริการ รถเช่าก็มี รถตู้ที่จะไปต่อ วังเวียงพรุ่งนี้ก็มีเราก็เลย ให้โรงแรมจัดการให้หมดเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนหิว นี่เราก็ได้มาได้ร้านละ
ฮะ
ร้านนี้จะเป็น เฝอ
ไม่ตอนมานั่งรถไฟมาลงหนองคาย
ส่วนนี้ก็สั่งเป็นข้าวเปียกนะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นไง
เดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จเช่ามอเตอร์ไซค์ก็แวะ
เดี๋ยวชิมกัน
เขาอีหัว
เหมือนก๋วยเตี๋ยว
เอาอีก
อร่อยดี
ฮะ เจ็บพูดมันอะไร
อิ่มแล้ว เมื่อกี้ค่าเสียหายทั้งหมด หกสิบสองพันกีบเนาะ
แม่น
หรือเก้าสิบ หน่อยๆบาท
เก้าสิบกว่าบาท ร้อยหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราไปเอามอไซค์แล้วก็ไปเที่ยวกัน เราได้ตัวแรงออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปประตูชัยกันก่อน ไปทางไหนวันนี้
มันดู ดูข้างล่าง
ไปทางนี้
เชื่ออีลุงก็ขับ
เออเชื่อตะลุงก่อน นี่ประตูชัยเห็นหรือเปล่าไม่รู้อยู่ข้างหน้าเรา โอ้ ถึงแล้วเดี๋ยวไปหาที่จอดรถ สบายดีตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่ไหน ประตูไซหรือประตูชัยนะ อยู่ด้านหน้าเราแล้ว นี่ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง
ประตูชัยหรือประตูไซ เป็นอนุสรณ์สถานตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์ ประเทศลาว ก่อสร้างเพื่อเป็นการสดุดีวีรชนผู้ร่วมรบและประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส ประตูชัยถูกตกแต่งด้วยศิลปะแบบล้านช้าง นำสัตว์ในตำนานตามความเชื่อของศาสนาพุทธ เช่นกินรีและพญานาคเป็นต้น บริเวณโดยรอบมีการจัดแสดงลานน้ำพุประกอบดนตรี เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างของนครหลวงเวียงจันทร์
ขึ้นไหมนะงั้นขึ้นเลยก็ได้เดี๋ยวเขาปิดห้าโมงเย็นไม่ทัน ขึ้นมาถึงแล้ว ข้างบนประตูชัยนะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นที่มาของประตูชัยนะครับว่าเกิดขึ้นอย่างไร
แล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูข้างบนกัน มาดูวิวข้างบนกันครับ อืมเรามาดู
สวยสวย
มุมน้ำพุจากข้างบน นี่สวย
เราก็ต้องเล่นนะครับข้างบนนะครับ
เอ้ามันยังไม่สุดนะ เดี๋ยวมันมีสูงกว่านี้อีก เราก็เพิ่งเห็น เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู ไปดูกันบนสุดสูงสุด ยังไม่สุดอีก มีนู่นอีก ไปกันต่อครับ มองที่สูงขึ้นก็เป็นวิวเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนมุมมองให้สูงขึ้น ก็สวยขึ้น
Have fun at the top. I'm starting to come down soon. Bye. Okay.
ช่วงเช้าเดี๋ยวไปหาไปวัดต่อ ประตูชัยก็ เดี๋ยวมาตอนเย็นมาดูเขาเปิดไฟก็จะสวยกว่านี้ ตอนนี้เราอยู่พระธาตุหลวง นี่อยู่ด้านหลังเรา
ทำบุญเลยจ้า
พระธาตุหลวงนะ ข้างใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปซื้อปี้ก่อน เราก็ได้ปี้มาแล้ว คนละสามหมื่นกีบ นี่ก็จะเป็นพระธาตุองค์สีทองอยู่ตรงกลาง
พระธาตุหลวง นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งนครหลวงเวียงจันทร์ และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ ตามตำนานกล่าวว่าพระธาตุหลวงมีประวัติก่อสร้างนับเป็นพันปี เช่นเดียวกันกับพระธาตุพนมในประเทศไทย ด้านในก็จะมีมีพระพุทธรูปเก่าแก่ หิน เก่าๆนะของเก่า
นะอยากรู้อันไหนจะอ่านให้ฟัง
นี่เก่งทั้งวะ เอาโชว์หน่อยนี่นี่โชว์โชว์โชว์ก้อนหินนี่คือก้อนหินอะไรอะก้อนหินอะไรเราอ่านให้ฟังหน่อยสิเลิศ
ยาว พระพุทธองค์ทรง
หิน Google น่าจะเพี้ยนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดศรีสะเกษนะ ก็ข้างนอกสวยมากเลยกำแพงเดี๋ยวไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็เป็น ด้านนอกของวัดศรีสะเกษนะ รอบนอก รอบนอกพระอุโบสถนะ แต่ภายในพระอุโบสถเขาไม่ให้ถ่ายเลยต้องมาเดินถ่ายข้างนอก ก็ จบไปอีกหนึ่งวัด วันนี้โปรแกรมเราเที่ยววัดอย่างเดียวเลย ไปกันต่อ ก่อนหน้านี้เราไปเติมน้ำมันมา ลิตรละสองหมื่นสองหมื่นสามพันหกร้อยกีบจะถ่ายให้ดูก็รีบลืมมาโผล่อีกทีนึงก็ร้านเฝอแล้ว
หิว
หิวอีกแล้วร้านนี้อ่ะ ดูดีครับเฝอดูดีมากมีผักมีอะไรเยอะแยะ แค่เครื่องเคียงก็ปาไปครึ่งครึ่งโต๊ะนะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันจะเป็นไงตอนสั่งเขาถามว่าอะไรนะ
ใหญ่หรือน้อย
แล้วตอบว่าใหญ่
ใหญ่ โอ้โหหิว ดูนี่ ใหญ่มาก
ใหญ่แบบใหญ่มากๆอ่ะ
ใหญ่กว่าหน้าอีก
<laughs> ใหญ่สุดๆเดี๋ยวจะกินหมดก็ไม่รู้หน้าตาดูดีมาก เดี๋ยวมาชิมกัน
นี่ขยะอยู่นี่
โคตรเยอะเลย แต่ดีกว่าเมื่อเช้าหน่อย
หืม
ดีกว่าเมื่อเช้า มันมีความเป็น เป็นซุปกว่าเมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้ามันเป็น เครื่องปรุงเยอะ โคตรเยอะอ่ะ กินหมดไหมเนี่ย
เดี๋ยวกินก่อนนะคะ กินแล้วจะกลับพักผ่อนที่โรงแรมกัน
สบายดี เช็คอินครับ สองศูนย์เจ็ด
สอง ศูนย์เจ็ด
ได้เลยครับ ห้องพักราคาเจ็ดร้อย ใช้ได้ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ประตูชัย มาดูน้ำพุ กลางคืนเขาจะเปิดไฟนะ มันก็จะสวยกว่าตอนกลางวัน อากาศอะไรดีกว่ากลางวันเยอะเลย แนะนำเลยครับ มาตอนเย็นๆกลางคืนดีกว่า กลางวันไม่ไหวครับร้อน เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำพุมันจะสวยขนาดไหน สวย นี้เราก็ถึงตลาดแล้วนะครับ ก็ ทุกคนเราจะบอกว่าก่อนหน้านี้คือฝนตก แต่เราก็ไม่หยุดยั้งนะ เราก็จะ พยายามหาอะไร กินให้ได้ อันนี้เราก็อยู่ตลาดริมโขง เหมือนจะมีแต่ เสื้อผ้าของใช้ขายนะ ไม่รู้มีอะไรกินหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ มันเป็นขายเสื้อผ้านะฮะ ส่วนมากขายเสื้อผ้า ฝั่งนี้นะครับ ข้ามมาก็จะเป็นพวกร้านอาหาร แล้วก็ ยังไม่เห็นจะมีอะไรกิน ขายยังไงอะครับ สองตัวกับหก สองตัว ห้าหกตัว จะมาซื้อหวย ซื้อหวยลาว ก็เลือกเลขเลย
โดย
สองตัวสามตัวสามตัวได้ป่ะ
ไหนหนูหนูหนู
ได้สามตัว
สามตัวก็ได้ สามตัวได้จักบาท
สองสาม สามตัวถ้าสี่พันกีบจะได้ห้าแสน
ห้าแสน พันกีบได้ห้าแสน
หนู
ทำไมจะซื้อหนู อยากซื้อหนู
เกิดปี
ห้าห้านี่
อันนี้หนูไหม
เก้าห้าเออหนู
โดย
เอาสามตัวไปเลย
ไหนสามตัวต้องเลือกยังไง
นี่ ไม่เราไม่ต้องเลือกตามนี้ก็ได้เราสุ่มก็ได้
โดยแม่
อ๋อแค่แค่อันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆเหรอ
เป็นไกด์เป็นไกด์
แล้วไอ้ที่เราจะซื้ออยู่ไหนอ๋อต้องกดเอาเลย
ใช่ใช่ นี่นี่นี่เขาจะกดเอา
หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า
เอาจักพัน
เอากี่พัน สองพัน สองพันจ้ะ
โดย
เก้าสองสอง
เก้าสองสองสองพันเนาะ
ใช่
โอเค
พอยังพอแล้ว
พอ
มันออกพรุ่งนี้ปะ วันนี้เหรอ
ออก แปดโมงครึ่ง
มื้อนี้แปดโมงครึ่งก็สองทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
โมง
สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกัน
หกพัน
ขอบใจจ้ะ
โดยขอบใจ
เดี๋ยวคนสวยก็จะให้รางวัล
คนสวยเด้อคนสวย
ที่จริงก็ไม่ได้อยากซื้อหรอกเห็นไหมค้าสวยก็เลยซื้อหลังจากที่เดินมาชั่วโมงกว่า หาของกินหาร้านข้าวนะครับก็ ทุกร้านก็จะเหมือนเหมือนกันหมดอ่ะเหมือนร้านอาหารตามสั่งร้าน เอ่อจิ้มจุ่มทั่วไปนะครับ เลยมาตกลงกันว่าสุ่มเอาเอาร้านนี้แล้วกัน
ถ้วยแน่นอน
และนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งครับผัดผักบุ้งส้มตำก้อยปลานิลนะก็
แม่ก็
เบียร์ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวมากินกัน
มาเบิ่งดู จะกี่ไปนอนทั้งรถ
นี่ก้อยปลานิลนะ
เอากลับแล้วนะมันจะเล็ก
อร่อยดิ มาอีกหนึ่งเมนู
โอเคพอแค่นี้แหละเดี๋ยวหนูกินก่อน บ๊ายบาย ถึงแล้วละมุด
เก็บเงินด้วย สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันกีบ
สบายดี วังเวียง